10 อันดับ เหรียญที่ระลึก 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาแพงที่สุด บางเหรียญ หน้าเหรียญบอกชนิดราคา 1 บาท แต่ปัจจุบันมีราคาสูงถึงหลายเท่าจากหน้าเหรียญ พูดง่ายๆก็คือหลายร้อยบาทนะครับ ซึ่งจะมีเหรียญไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาบอกให้ฟังพร้อมจำนวนการผลิต และราคาที่มีการซื้อขายสำหรับนักสะสม และมีการซื้อขายกันจริง บางเหรียญมีราคาทั้งเหรียญที่ผ่านใช้และไม่ผ่านใช้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีเหรียญชนิดราคา 1 บาท ลองหยิบเหรียญของเพื่อนๆแล้วมาดูพร้อมกันนะครับ ว่ามีตรงตามคลิป ที่ผมจัดอันดับหรือเปล่า ก่อนจะไปรับชม ผมฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชม พร้อมกันเลยนะครับ กับคลิป 10 อันดับ เหรียญที่ระลึก 1 บาทราคาแพงที่สุด บางเหรียญเพิ่มขึ้นสูงถึง 400 เท่า ไปเริ่มกันที่ อันดับที่ 10 เหรียญ 1 บาทที่ระลึกเอเชียนเกมครั้งที่ 5 ซึ่งผลิตในปี 2509 มีจำนวนการผลิต 9 ล้านเหรียญ สมัยก่อนเหรียญที่ระลึก จะผลิตออกมาใช้หมุนเวียนด้วยนะครับ จึงทำให้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูง เหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 และพระบรมรูปของพระราชินีนาถสิริกิติ์ ด้านล่างบอกชนิดราคา 1 บาท ด้านบนบอกปีพ.ศ. ที่จัดสร้างเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นตาสัญลักษณ์ กีฬาเอเชียนเกม ซึ่งในปีนั้นนะครับ จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ที่จังหวัดกรุงเทพ ประเทศไทยได้เกียรติเป็นเจ้าภาพ เลยผลิตเหรียญชนิดราคา 1 บาทนี้ขึ้น ซึ่งเหรียญที่ผ่านการใช้ นักสะสมนิยมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 10-20 บาท ส่วนเหรียญไม่ผ่านใช้เล่นกันสูงถึงเหรียญละ 100-120 บาท อันดับที่ 9 เหรียญที่ระลึก 1 บาทวันอาหารโลก ปีพ.ศ. 2525 กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 5 ล้านเหรียญ ถือว่าผลิตน้อยกว่าอันดับที่ 10 4 ล้านเหรียญนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้านหลังจะเป็นต้นข้าวปลาและต้นสับปะรด ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย ที่มีมายาวนาน ขอบเหรียญจะบอกชนิดราคา ของเหรียญคือ 1 บาท ขอบเหรียญด้านล่างบอกปีพ.ศ.
2525 นะครับ เหรียญนี้มีความสวยงาม และมีสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ ที่บ่งบอกได้ถึง ประเทศไทยโชคดีมากนะครับ ที่มีน้ำมีต้นข้าว และ มีความอุดมสมบูรณ์ ราคาเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เล่นกันอยู่ที่ประมาณ100ถึง150 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้แล้ว นักสะสม เล่นกันบางกลุ่มอยู่ที่ 10 ถึง 20 บาทนะครับ ต่อไปครับ เป็นอันดับ ที่ 8 เป็นเหรียญที่ระลึก 1 บาทเอเชียนเกมครั้งที่ 8 จัดขึ้นในปี 2521 กับจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 และสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งมีความสวยงามแบบฉบับเหรียญเก่าๆนะครับ ขอบเหรียญด้านบนบอกประเทศไทยและปีที่จัดสร้างคือปี 2521 ด้านหลังของเหรียญเป็นตาสัญลักษณ์กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 นะครับ ซึ่งจัดในปี 2521 บอกปีพ.ศ.และสถานที่จัดคือแบงคอกนะครับ มีความสวยงามซึ่งปัจจุบัน คิดว่าน่าจะเริ่มที่จะหายากแล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ นักสะสมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20 บาท ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 100 บาทนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญที่ สวยงามและน่าจะหายากขึ้น ต่อไปครับอันดับ ที่ 7 เหรียญรัชกาลที่ 10 ทรงสำเร็จการศึกษาเสนาธิการทหารบกปี 2521 จำนวนการผลิตของเหรียญ 5 ล้านเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 10 ผินพระพักตร์เฉียงนะครับ ส่วนด้านหลังจะบอกชนิดราคา 1 บาท และบอกปีที่จัดสร้างคือปี 2521 มีตาสัญลักษณ์ของโรงเรียน เสนาธิการทหารบกนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ มีราคาเล่นหากันอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 30 บาท มีราคาเฉพาะกลุ่มนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ส่วนราคาเหรียญไม่ผ่านใช้อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 100 บาท ต่อไปครับ เป็นอันดับที่ 6 เหรียญพระราชพิธี สถาปนาสมเด็จพระเทพ รัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารพ.ศ. 2520 กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 5 ล้านเหรียญถือว่าผลิต เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม และทรงคุณค่า ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปของสมเด็จพระเทพนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์สธ.ซึ่งเป็นตาประจำพระองค์ของสมเด็จพระเทพ และบอกชนิดราคาของเหรียญคือ 1 บาท บอกปีที่สร้างคือปี 2520 และประเทศไทย มีจุดไข่ปลาล้อมรอบบริเวณขอบเหรียญนะครับ เหรียญนี้ปัจจุบันมีราคาเฉพาะกลุ่ม ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 40 บาท ส่วนเหรียญที่ยังไม่ผ่านใช้เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 100 บาทนะครับ มีราคาตามหนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย ต่อไปครับเป็นอันดับที่ 5 เป็นเหรียญที่ระลึกการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 ปี 2518 มีจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญ ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นกีฬาเอเชียนเกมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนจะเรียกว่ากีฬาแหลมทอง ด้านหลังของเหรียญจะเป็นตาสัญลักษณ์กีฬาแหลมทองนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม ส่วนเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 150 บาทเลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญอันดับที่ 4 จำนวนการผลิตเริ่มที่จะน้อยลงมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก 1 บาท 25 ปีองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ปี 2516 ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปของรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเหรียญจะเป็นตาสัญลักษณ์ WHO นะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 1 ล้านเหรียญเท่านั้น ราคาเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้จะมีราคาเล่นหากันค่อนข้างที่จะสูงถึง 300 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีราคาเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 บาท ถือว่าเล่นกันสูงอยู่นะครับ อันดับที่ 3 เหรียญที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ปี 2520 กับจำนวนการผลิตเพียงแค่ 2 ล้านเหรียญเท่านั้น ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 และพระบรมรูปของรัชกาลที่ 10 ทรงพระเยาว์ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สวนจิตรลดานะครับ ซึ่งมีภาพต้นแบบภาพจริงแปะอยู่ที่สวนจิตรลดานะครับ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับ เหรียญนี้มีความงดงามและสวยงามมาก ด้านหน้าขอบเหรียญจะมีคำว่าประเทศไทย ส่วนด้านหลังจะเป็นแม่โพสพและบอกชนิดราคาของเหรียญ 1 บาท ขอบเหรียญด้านล่างบอกปีพ.ศ.
20 มีความสวยงามตามแบบฉบับเหรียญเก่า ซึ่งราคาเหรียญที่ผ่านใช้ นักสะสมนิยมเล่นกันบางกลุ่ม สูงถึง 50-70 บาท ส่วนเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้ ก็นิยมเล่นหากันสูงถึงเหรียญละ 200 ถึง 220 บาท ต่อไปเป็นอันดับที่ 2 เหรียญรัชกาลที่ 9 พระชนมายุครบ 3 รอบ หรือ 36 พรรษาในปี 2506 จำนวนการผลิตของเหรียญ 3 ล้านเหรียญ ด้านหน้ามีรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ด้านหลังบอกชนิดราคาของเหรียญคือ 1 บาท เหรียญ 3 รอบรัชกาลที่ 9 เหรียญที่ไม่ผ่านใช้เล่นหากันสูงถึง 250 ถึง 300 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ ก็เล่นกันสูงถึงเหรียญละ 80 ถึง 100 บาทเลยทีเดียวนะครับ เล่นกันราคาสูง เหรียญต่อไปเป็นอันดับที่ 1 เหรียญเสด็จนิวัตพระนคร หรือเสด็จกลับบ้านเกิดเมืองนอนได้อย่างปลอดภัย ซึ่ง ผลิตในปี 2504 ในปีนั้น รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จเยือนประเทศยุโรปและเสด็จกลับยังประเทศไทยได้อย่างปลอดภัย จึงได้ผลิตเหรียญนี้และเรียกว่าเหรียญเสด็จนิวัตพระนคร จำนวนการผลิต 4,430,000 เหรียญ ผลิตเยอะนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือสำหรับเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้ 400 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ก็เล่นกันสูงถึง 150 ถึง 200 บาท เป็นไงบ้างครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ทั้ง 10 อันดับเหรียญที่ระลึก 1 บาท จริงๆแล้วเหรียญที่ระลึก 1 บาท ทุกเหรียญทุกพศ ทุกวาระมีความสำคัญและน่าเก็บสะสมมาก ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีนะครับ